รับกาแฟ เออผมว่าอัปเกรดเครื่องชงกาแฟกว่า นี่ไม่ช้าไปละ ไปดิเออ ไม่มีโต๊ะสะอาด โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดเครื่องกาแฟให้มันชงไวขึ้น โต๊ะไม่สะอาดอีกละ ขยันจังเลยนะ อุ้ย อ้าวรับไม่ได้ออกกาแฟหมดโตกรรม เราต้องมาชงกาแฟด้วยนะเนี่ยขออัปเกรดเครื่องชงกาแฟก่อน หิวอะไรขนาดนั้นมาทุกวันเลยนะ เว้ยโต๊ะไม่พอแล้ว โต๊ะไม่พอ ก็โต๊ะไม่สะอาดอีก อัปเกรดอัปเกรด อุ้ยร้านเรามืดตกแต่งแสงเท่าไหร่ สามสอง มืดเกินมืดเกิน ไม่มีสัตว์เลี้ยงเราช่วยนะคือเราไม่รู้เรื่องเลย คือเลยมองไม่เห็นเลยครับ พวกเขากินแบบมืดๆได้ไงอะชงแล้วก็ชง ตกแต่งแสงเท่าไหร่สามสองอะ เฮ้ยสว่างแล้วว่ะเฮ้ยโต๊ะไม่สะอาดทำไมอะ อืม แล้วขยายโต๊ะเพิ่มนะครับ โอ้ ปั๊บปั๊บ นี่ โอ้ไม่พอ สอรี่ลูกค้า ทำทิ้งไว้ทำทิ้งไว้ เดี๋ยวมีลูกค้าลุกไปแล้ว เว้ย มามามานี่เป็นไงเราเริ่มคล่องแล้ว เดี๋ยวเราทำตรงนี้เราก็ขยายตัวอะไรขายให้คนนี้นี่ เป็นไง ขยายโต๊ะ ขายกาแฟอัปเกรดร้านมีน้ำเชื่อมอ่ะ เชื่อม ลูกค้าน่าจะติดหวานนะครับ โอ้ยนี่โต๊ะสะอาด ไปกินได้แล้ว สั่งแก้วเดียวมาทำไม สั่งหลายๆแก้วสิ ทำความสะอาด อ่า เก็บเก็บไหมบ๊อบ แล้วก็มารับออเดอร์ลูกค้า นี่ ส่งกาแฟทิ้งไว้ อัปเกรดอะไรบ้าง ห้าสิบเลยเหรอแพงนะ มามา ทำออเดอร์ลูกค้ารัวๆครับ ต้องขยันหมั่นเพียรนะครับ คนเราชีวิตต้อง ต่อไปนะครับที่อย่างว่าเนี่ยเราพูดอะไรเนี่ย อ๋อโต๊ะเพิ่มอีกโต๊ะเก้าสิบดอลลาร์นะครับทำ ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายนะครับถ้าชีวิตจริงเปิดอย่างนี้คือรวยครับทำความสะอาดก่อนใกล้ได้เก้าสิบแล้ว ได้โต๊ะ มาแก้วเดียวเราก็รับออเดอร์นะครับสองแก้วเราก็รับนะครับเท่าไหร่ก็สิบพอดีขยายไป นี่ไงมีถังขยะเราต้องอัปเกรดถังขยะแล้วเดี๋ยวจะต้องไปเก็บ อืม โอ้โต๊ะไม่สะอาดโต๊ะไหนโต๊ะไหน โอ้โหเยอะอยู่เนี่ยสามโต๊ะเลย ได้สามสิบแปดดอลขายงี้เท่าไหร่สิบดอลแก้วละห้าเหรียญแพงอยู่นะ แก้วละร้อยกว่าบาทเท่ากับสตาร์ไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้อง นะครับ โอเค หลังจากนี้ลูกค้าก็จะ ทิ้งเองก็แหละ เนี่ยครับเก็บพรมอ่ะเฮ้ยกาแฟไม่พอ มา ส่งกาแฟร้อยหนึ่งเลยเหรอผนังอะไรเนี่ย ผนังอะไรร้อยหนึ่ง หืม เพลินมาเพลินมา เพลินเพลินแล้วหลาย อี พี เลยเนี่ยใช่ไหม หลาย อี พี หรือเปล่าไม่รู้จะเพลิน อืมโต๊ะไม่สะอาดแล้วเรามีถังขยะไว้ทำไมลูกค้าไม่ใช้อ่ะฮะ มักง่ายดีแท้ลูกค้า อืม อ่าสิบหกแก้วแล้วสิบแปดแก้วเรามีสต็อกไว้ มารับ อ่า ปึ๊บ นี่ นี่